สวัสดีครับคุณผู้ชมผมทนายสมาร์ทครับ เรื่องของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในที่ดินนะครับเป็นของคู่กันเพราะกฎหมายถือว่า สิ่งปลูกสร้างในที่ดินนั้นเป็นส่วนควบกับที่ดิน เวลาที่เราขายที่ดินไปแล้วสิ่งปลูกสร้างก็จะติดไปด้วย สิ่งปลูกสร้างที่ว่านั้นก็คือจะต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะยึดติดถาวรมิใช่ปลูกไว้เพียงชั่วคราวอย่างเช่นกระต๊อบ นะครับต้องเป็นบ้านที่มีการยึดติดอย่างถาวรกับที่ดิน ในเวลาที่เราทำสัญญาขายที่ดินหรือขายฝากที่ดินนะครับจึงต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าจะต้องระบุรายละเอียดในสัญญาเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างไว้ด้วย หากจะขายหรือขายฝากเฉพาะที่ดินเพียงอย่างเดียวโดยไม่รวมสิ่งปลูกสร้าง ก็จะต้องระบุรายละเอียดไว้ในสัญญาให้ชัดแจ้งว่าขายเฉพาะที่ดินไม่รวมสิ่งปลูกสร้างหากว่าในสัญญาซื้อขายที่ดินไม่มีการระบุถึงสิ่งปลูกสร้างไว้ด้วยเราจะมาโต้แย้งภายหลังว่าตกลงขายเฉพาะที่ดินนะไม่รวมสิ่งปลูกสร้างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าหากมีการฟ้องร้องคดีกันศาลจะดูจากข้อความตามสัญญาซื้อขายที่ดินเป็นหลักเราไม่สามารถที่จะนำพยานบุคคลมาสืบได้ว่าได้เคยมีการตกลงกันไว้ว่าจะขายเฉพาะที่ดินนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเรียกว่าถูกกฎหมายปิดปากก็ว่าได้เพราะว่าเมื่อกฎหมายกำหนดไว้ว่าการฟ้องร้องคดีประเภทนี้ จะต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหากผู้ฟ้องคดีไม่มีเอกสารก็ไม่อาจจะฟ้องร้องได้ เมื่อกฎหมายบังคับว่าจะต้องมีเอกสารมาแสดงแล้วในเอกสารนั้นมีข้อความอย่างไรก็ต้องถือตามที่ระบุไว้ในสัญญา ถ้าเพียงระบุว่าซื้อขายที่ดินก็ต้องถือว่าซื้อขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างด้วยเพราะว่าสิ่งปลูกสร้างนั้นเป็นส่วนควบของที่ดิน แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการขายสิ่งปลูกสร้างก็จะต้องระบุให้ชัดเจนเลยว่าขายเฉพาะที่ดินไม่รวมสิ่งปลูกสร้างเท่านั้น หากในอนาคตคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะซื้อขายที่ดินก็ขอให้มีความระมัดระวังในเรื่องของสัญญาด้วยนะครับอ่านให้ดีก่อนที่จะลงลายมือชื่อไว้และคุณจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับหากท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสามารถติดตามได้หลายช่องทางทาง YouTube และทางเพจช่องทนายสมาร์ทสำหรับวันนี้สวัสดีครับ